สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuen อีกแล้วนะคะ จริงๆตอนแรกคิดไว้ว่าจะถ่าย vlog มาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเอาไปทั้งกล้องดิจิตอลอันเล็กๆ แล้วก็เป็นกล้องมือถือเนาะก็เลยทำได้แค่ว่าเออสงสัยวันนี้คงจะได้แค่รูปประมาณนั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าบรรยากาศให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ กับภาพถ่ายนิดหน่อยเพราะว่ารูปเนี่ยแทบถ่ายไม่ได้เลย แล้วก็บางรูปเนี่ยไปอยู่กับเครื่องเพื่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารอมาสักพักและรูปบางรูปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอ่อจะทำการปิดหน้าเพื่อนๆบางคนด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆเราไปถ่ายกับกลุ่มเพื่อนสนิทนั่นแหละ แต่เราแค่ไม่แน่ใจว่าเขาอะจะอยากออก YouTube ไหม เราแค่ปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพชุดครุยของเราเองค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยไปเช่าเขามาเนาะ ก็ชุดจากร้านสมประสงค์นะคะ เป็นชุดที่ทางมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ยเขาใช้บริการมาหลายปีแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้ารับเนาะ เราก็เลยไปเช่าชุดมาถ่ายกับเพื่อนๆวันที่เขาซ้อมรับปริญญา เพราะว่าคุยกันแล้วว่าเพื่อนๆที่สามารถมาได้เนี่ยก็มาที่วันนั้นเนาะ ก็นัดแล้วในกลุ่มว่าตกลงเป็นวันนี้กัน อาจจะมีคนสงสัยนะว่าทำไมเราถึงไม่เข้ารับปริญญานะคะ เพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยเขาค่อนข้างจะฟลิกเรื่องที่ว่าเข้ารับปริญญาจะดีกว่าไหม แต่ด้วยความที่ว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ฝั่งรังสิตเนาะ ใช่จ้า รังสิตปทุม และเราก็มองว่า เออ การที่เราไปมอโดยปกติเนาะ แต่ก่อนถ้าไม่นับว่าเป็นช่วงรับปริญญานะคะ เราก็ต้องตื่นตีสี่เพื่อที่จะไปมอที่อยู่เขตดุสิตกรุงเทพ ซึ่งมันก็เป็นการเดินทางที่แบบว่าสามชั่วโมง ซึ่งเราอะค่อนข้างเชื่อในสามสามมากกว่า เพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบว่าจะต้องไปทำอะไรกับการการเปลี่ยนเส้นทางเนาะ เพราะเราเคยเห็นคนที่เขาเปลี่ยนจากเอ่อสามสามไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไปขึ้น บี ที เอส แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาขึ้นคันเดิมด้วย ตั๋วก็ยังอยู่อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราสามสามดีกว่าก็ยอมขึ้นสามสามอยู่อย่างนั้นมาประมาณสี่ปีอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ซึ่งถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะ แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกดี เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเดินทางไกลไปโรงเรียนไปมหาลัยครั้งแรกนะคะ ของเราที่แบบว่าต้องไกลขนาดนั้น แต่คุยกับพ่อกับแม่แล้วก็โอเคมันก็สนุกดี เพราะว่าพ่อกับแม่เราก็เคยเรียนแถวๆนั้น แล้วก็เป็นย่านที่ที่คุยกัน แล้วก็เคยไปเที่ยวกันด้วย ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อก็คือตอนเด็กๆอ่ะเราก็ไม่ค่อยคิดอะไรเนาะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็ชอบพาไปเที่ยวสนามหลวงบ่อยๆใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแบบพอไปเที่ยวบ่อยๆก็เออเห็นพวกตึกโบราณอะไรเงี้ยก็ชอบ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนพอมาตอนโตๆหน่อยอ่ะแม่ถึงบอกว่า อ๋อ แม่กับพ่ออ่ะเคยเรียนแถวๆนี้ แถวๆย่านสนามหลวงนี่ แม่เราอ่ะเป็นศิษย์เก่าสวนสุนันท์ แล้วพ่อเราอ่ะเป็นศิษย์เก่าราชมงคลสาขาเทเวศ เราไม่แน่ใจว่าชื่อปัจจุบันเขาใช้ชื่อว่าอะไรอะนะ แต่ว่าก็เป็นย่านที่แบบเป็นย่านท่องเที่ยวที่สวยมากแล้วเราอะด้วยความที่เราเป็นคนวันเสาร์ไงทุกคนเราก็จะไปไหว้เอ่อศาลหลักเมืองบ่อยมากเพราะว่าเราอะก็เกิดวันเดียวกับศาลหลักเมืองไงแล้วเขาก็บอกว่าไหว้ศาลหลักเมืองดีตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรที่เห็นพ่อกับแม่พาไปบ่อยๆเนาะก็อ่ะคงไปเที่ยวแหละไม่ได้มีอะไรมั้ง แล้วอันนี้คือเล่าเพิ่มเติมนะคะคือขอพ่อกับแม่แล้วนะถึงเอามาเล่าได้คือพ่อกับแม่บอกว่าก็มาเจอกันเพราะเรียนเนี่ยแหละถึงได้มาเจอกัน ติดกับลูกนี่แหละที่ยังไม่เจอใครเลย <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นไม่ได้มีอะไรยังไม่อยากเจอใครตอนนี้ตอนนี้อยากอยู่กับแฟนๆทุกคนใน YouTube มากกว่านะคะยังไม่พร้อมสำหรับคนอื่นนะคะ <laughs> คือจำได้ว่าตอนที่เราติดที่เนี่ยทุกคนเราได้ น่าจะรอบสี่หรือรอบห้านี่แหละคือจำได้ว่ารอบสี่อ่ะได้ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตแต่ว่าเป็นโรงเรียนกฎหมายและการเมืองแล้วตอนนั้นน่ะ ว่าจะไม่ไปเพราะว่ามันไม่ใช่แนวของเราเนาะแล้วเราสมัครไว้แล้วก็คุยกับพ่อกับแม่แล้วว่าเออน่าจะไม่ใช่ทางของเราอะไรแบบนี้น่ะ คือตอนม.ต้นน่ะทุกคนเราเรียน Mini English Program นะคะแล้วก็ตอนม.ปลายเนี่ยเลือก เป็นศิลป์ภาษาซึ่งเป็นห้องปกติไม่ใช่ห้องพิเศษเนาะเป็นศิลป์ภาษาญี่ปุ่นแล้วพอมาได้โรงเรียนกฎหมายและการเมืองเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ดีแหละที่เลือกไว้แต่ว่ามันก็จะแหวกแนวนะก็เลยเกิดไม่กล้าขึ้นมาค่ะทุกคน แล้วตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะติดสัมภาษณ์อะของสวนดุสิตโรงเรียนกฎหมายและการเมืองแล้วก็ติดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาท่าพระจันทร์เป็นเอ่อเอเชียศึกษาแต่ว่าไปสัมภาษณ์แล้วของเอเชียศึกษาไม่ได้แล้วก็ด้วยความที่อย่างที่เราบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่มาไกลบ้านไม่ค่อยได้แล้วเอเชียศึกษาถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนที่เราไปอ่านนะมันเหมือนกับว่าต้องไปเรียนปีหนึ่งที่ต่างประเทศซึ่งตอนนั้นนะพ่อกับแม่ไม่ให้เราไปแล้วพอตอนนั้นหลังจากนั้นน่ะคือมันเป็นช่วงโควิดก็เลยไม่แน่ใจว่าคนที่เรียนสาขานั้นน่ะได้เรียนได้ได้ไปต่างประเทศหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่พ่อกับแม่ก็พูดอยู่เหมือนกันว่าเสียดายเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเอาจริงพอเราจะไปก็ไม่ให้ไป <laughs> ก็นั่นแหละเราก็ไม่อยากไปเองด้วยแหละไม่อยากไปไกลบ้านด้วย แล้วก็ด้วยความตอนที่เราจำได้เลยว่าตอนที่เราแบบสัมภาษณ์สองภาษาอังกฤษเนาะซึ่งเป็นรอบห้าเพราะว่ารอบสี่เราปฏิเสธไปแล้ว ก็ไม่ได้ไปสัมภาษณ์อันนึงได้แล้วแต่ไม่เอากับ เอ่อไปสัมที่ท่าพระจันทร์แล้วก็ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันต้องไปต่างประเทศด้วยนั่นนี่โน่นก็ condition เยอะก็ไม่ได้ก็เลยมารอบห้าเป็นของสวนดุสิตเป็นรอบที่ห้าของคณะภาษาอังกฤษเอ่อคณะมนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะทุกคน แล้วคืออันนี้เป็นเป็นข้อดีมากๆนะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่ามอเนี้ยดีไหมคือถ้าใครชอบพวกสถาปัตยกรรมที่แบบว่า
ชุดที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
เป็นช่วงที่อังกฤษช่วงตะวันตกอ่ะเป็นช่วงที่ตึกไทยอ่ะเริ่มเปลี่ยนเป็นตะวันตกนิดหน่อยอ่ะ
ก็คือชุดครุยที่เราจะต้องใส่นะคะ
คือถ้าถ้าใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะก็จะมีความสุขมากๆเพราะว่าแบบเหมือนได้วิวไปด้วยในตัวเออลืมบอกเราเรียนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็นศูนย์หลักนะคะอยู่กรุงเทพแต่ว่าของสวนดุสิตเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีศูนย์สุพรรณศูนย์หัวหินแล้วก็ศูนย์กาญด้วยไหม แล้วก็นี่คือตอนที่เราใส่ค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ อันนี้ก็โอ้เป็นแบบบัณฑิตที่กำลังจะจบนะคะ โอ้ยรู้สึกภูมิใจมากเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นเนี่ยแบบคนเขาถ่ายเป็นยังไงบ้าง แต่ที่รู้ๆคือเราไม่เจอซุ้มของคณะตัวเองเลย ก็คือเป็นซุ้มคณะมนุษยศาสตร์ แต่ไม่มีของเอกอังกฤษ หรือเราเดินไม่ทั่วก็ไม่รู้เดินอยู่แถวนั้นน่ะ มีแต่การโรงแรม มีแต่เอก อ่า การสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่า เออแบบเราไปถ่ายที่อื่นก็ได้ ซึ่งตรงดุสิตโพลเขาจัดไว้สวยมาก ทุกคนเขาเอาตู้โทรศัพท์โบราณมาให้เราถ่ายนะคะ แล้วก็ตรงตึกอะด้วยความที่ว่าเป็น เอ่อ เป็นมหาลัยที่ช่วงในรัชกาลที่ห้าเนาะ เป็นช่วงที่เขาบอกว่าเนี่ยให้ ให้วังอะเป็นมหาลัย ศิลปะในมอเราพวกศิลปกรรมต่างๆ ตึกอาคารต่างๆ ก็จะเป็นช่วงรห้านะคะ ก็จะถูกใจมากเลยใครที่แบบว่าชอบแนวนี้เนาะ ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะเป็นตู้ prop ที่เขาเอามาวางแต่งสวนไว้สำหรับบัณฑิตนั่นเองค่ะ ใครที่มาเนี่ยก็คือจะมาถ่ายกับตู้นี้กันทุกคนเลย จริงๆเราก็มีรูปที่ถ่ายกับเพื่อนๆนะ แต่ว่าคืออันนี้ถ่ายให้ดูไว้ก่อน แต่จริงๆเราก็ถ่ายกับตู้แบบนี้แหละ เพราะว่าเราถ่ายให้เพื่อนเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนที่ไม่ได้มา แล้วก็แบบว่าฝากถ่ายวิวมาให้ดูหน่อย ก็เราก็จะถ่ายแบบประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เสียดายมากว่าเจ้าเพื่อนคนที่เราถูกชะตาด้วยเนี่ยไม่มา คือเขาเป็นเพื่อนใช่ไหมล่ะ แล้วแบบว่าเขาไม่ได้มา ทีเนี้ยคือเสียดายมากว่าเขาก็ฝากถ่ายรูป ก็เลยเออถ่ายรูปให้ก็ได้อะ พูดจากใจจริงว่าเสียดายวันนั้นมาก คือเป็นวันที่อุตส่าห์แบบชาร์จกล้องก่อนไปสัปดาห์นึงอะ แต่พอไปถึงวันจริงคือทั้งกล้องถ่ายรูป แล้วก็กล้องโทรศัพท์มือถือแทบไม่ค่อยได้ใช้อะ คืออย่างที่เห็นคือทุกคนจะเห็นว่าเราถือกล้องอยู่ตลอดนะ แต่แทบไม่ได้ใช้เลย คืองานแบบนี้เป็นงานที่ไม่เหมาะกับคน introvert อย่างยิ่ง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเป็น อี เอ็น เอฟ พี นั่นเอง เพราะฉะนั้นถามว่าเข้าร่วมได้ไหม ก็เข้าร่วมได้ แต่ว่ามันก็จะมีความแบบน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันเนี่ย แล้วพอเปิดมาใช่ไหม จะถือกล้องขึ้นมาถ่ายก็จะมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน แล้วถามว่าคนอื่นเขาถ่ายรูปกันไหม ใช่ เราก็ต้องเบี่ยงตัวหลบคนอื่นเขาถ่ายรูปให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลย อ่ะ ให้เพื่อนถ่ายให้บ้าง เราถ่ายให้เพื่อนบ้าง ถือว่าเป็นการสลับกัน แต่ท่าที่เราถ่ายเนี่ยส่วนมากไม่ได้เก๊ก เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบท่าที่มันเก๊กๆ ก็ถ่ายเรียวๆเป็นธรรมชาติไปเนี่ยแหละ ก็จะเป็นภาพเป็นสไลด์โชว์แบบนี้ซะมากกว่านะคะ เสียดายมากเลยอะจำได้ว่าเซตที่ยืนแถวๆนี้เพื่อนบีบว่าให้ลองหันหน้าไปข้างๆดูซิ แต่ทำไมไม่รู้รู้สึกท่ามันเหมือนเด็กรอพ่อกับแม่มารับกลับบ้านยังไงไม่รู้อะ ส่วนอันนี้ก็พ่อเราจ้ะ แล้วพ่อบอกว่าไปยืนไปยืนเดี๋ยวพ่อถ่ายให้นั่นแหละ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ พ่อเขาบีบว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ไม่เป็นไรเนี่ย ส่วนแม่ก็บีบว่าเนี่ยแม่บีบพ่อด้วยนะ แม่บีบพ่อว่าเนี่ยให้เห็นทั้งป้ายทั้งคน อันนี้ไกลไป สวยไหมไม่รู้แหละ แต่นี่แหละคือพ่อเราถ่ายให้นะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจ ส่วนอันนี้ก็กล้องพ่อกล้องแม่นะคะ ไม่แน่ใจกล้องใคร เพราะว่ากล้องหนึ่งก็คือแม่ถ่าย ส่วนอีกกล้องหนึ่งก็คือพ่อถ่ายเราที่เราไม่ได้มองกล้องด้วยซ้ำ แต่พ่อก็จะถ่ายนั่นแหละค่ะ คือเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าแม่ถ่ายให้เรา แต่พ่อก็ถ่ายเรา แต่พ่อไม่ได้บอกให้เรามองกล้องอะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้สลับกันไปสลับกันมานั่นแหละค่ะ อันนี้แอบกระซิบนิดนึงว่าจริงๆตามระเบียบคนที่จะต้องเข้ารับเขาต้องรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เข้ารับก็เลยปล่อยผมสบายเลย แล้วก็สถานที่ที่เข้าไปถ่ายนะคะคือห้องสมุด ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าเนี่ยเข้ามาถ่ายได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามีผู้ปกครองนั่งอยู่เต็มไปหมดเนาะ แล้วก็มีเด็กๆที่เข้ามาถ่ายในนี้ด้วยเยอะแยะ อ๋อ แล้วก็ตุ๊กตาที่กอดไม่ปล่อยอันนั้นพ่อเราซื้อให้นะคะ แล้วก็มงกุฎดอกไม้ที่ใส่บ้างถอดบ้างอันนั้นก็คือถ้าเดินไปเจอยามพี่ยามเขาก็จะบอกให้ถอดเพราะว่าเป็นการไม่เคารพชุดครุยค่ะ เราก็เลยเออเห็นไหนๆก็อยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกก็ใส่บ้างถอดบ้างนี่แหละ เอาจริงๆก็คือเราไม่รู้นั่นแหละ เพราะว่าเขาเอามาขายหน้าโรงเรียนเนาะ เห็นมีดอกไม้เต็มเลย แล้วก็เห็นว่าแม่เราเห็นว่าเราหัวเล็กๆ ก็เลยอ่ะใส่มงกุฎดอกไม้ก็ได้แม่ซื้อให้ แล้วก็ตุ๊กตาพ่อซื้อให้ อ่ะแค่นี้ไม่เป็นไรเราภูมิใจและชอบ แล้วก็ด้วยความที่ว่าญาติเราที่สนิทสนิทน่ะเขาอยู่สุพรรณกับการ เขาน่าจะมาไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เลยคุยกับพ่อกับแม่แล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราซื้อชุดครุยแล้วก็เอาไปถ่ายกับพ่อกับแม่ด้วยดีกว่า เพราะว่าถ้าเช่าอ่ะมันจะมีระยะเวลากำหนดเนาะ แล้วบางคนเขาว่างไม่ตรงกัน เราก็เลยไม่เป็นไรซื้อก็ซื้อ พอรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องใช้อีกยังไงไม่รู้ก็เลยซื้อไปเลยก็ได้ แต่อันนี้เท่าที่เราดูนะคะ แล้วคิดว่าน่าจะโชว์ได้เนาะ ก็คือเป็นภาพของอาจารย์ที่เป็นเจ้าของสาขาวิชาโทที่เราเรียนมาวิชาภาษาญี่ปุ่นเนาะ คือเราอะขอเพื่อนๆแล้วล่ะว่าเอามาลงนะ แต่ว่าเดี๋ยวปิดหน้าให้ไม่ต้องกลัว ก็คือเพื่อนผู้หญิงคนข้างหน้าเนี่ยเป็นเพื่อนในกลุ่มเรานะคะ แล้วก็สวยมากด้วยนะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าไม่เป็นไร ก็ขอมาได้แค่นี้ก็เท่านี้แหละ แล้วก็แล้วก็เพื่อนผู้ชายคนที่อยู่ข้างบนที่ยืนอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยนะคะ คนเนี้ยก็คือเป็นคนที่เราคุยแล้วถูกคอมากๆ แล้วก็เป็นเพื่อนในกลุ่มที่สนิทประมาณนึงด้วยแหละ แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนก็นิสัยคล้ายๆเราก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวนิดนึงก็เลยขอเอามาได้ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็รู้สึกว่ายังคิดถึงเพื่อนๆในกลุ่มอยู่ คิดถึงมหาลัยอยู่ คิดถึงคลาสเรียน พอมาเรียนปอโทแล้วรู้สึกบรรยากาศมันไม่เหมือนเดิมจริงๆอะ อาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนที่นี่แบบเราไม่ได้สนิทกันเหมือนทุกคนที่เรารู้จักในมหาลัยน่ะ บางทีมันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้เหมือนกันเนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันเป็นความสบายใจของคนน่ะที่แบบว่าพออยู่กับเพื่อนแล้วมันรู้สึกดีจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสนุกอะเนาะ ได้เจอคนเล่นมุกอะไรที่มันแบบเราเข้าใจกันอะไรเงี้ย พออยู่ด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นปอโทด้วย คือเราก็ยังเป็นเป็นในบทของเรื่องเรียนอยู่เนาะ มันจะมีความโตมากขึ้น ซึ่งถามว่าเราทำได้ไหม มันก็ทำได้แหละ แต่เราก็แค่รู้สึกว่ามันไม่สนิทใจเท่าเพื่อนม.ปลาย เพื่อนมัธยม หรือเพื่อนมหาลัยที่เป็นเพื่อนกลุ่มสุดท้ายของเราอะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ที่ให้ประโยชน์กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้คนที่กำลังรอผลของมหาลัยอยู่เนี่ยได้เข้ามหาลัยที่อยากเข้า แล้วก็ได้เข้าคณะที่ชอบ ได้เลือกสาขาหรือชมรมอะไรที่ตัวเองอยากเข้านะคะ หรือถ้าใครที่ไม่ได้เรียนคณะเดียวกับเรา ก็ให้ลองมาเม้นประสบการณ์ในมหาลัยของตัวเองก็ได้นะ มาแชร์กันเยอะๆนะคะ วันนี้ช่องเรา sn_esuen ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า เก็บตกจ้าเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราเพิ่งไปขอพ่อกับแม่มาได้นะคะว่าเนี่ย เดี๋ยวจะขอเอารูปลงช่อง YouTube นะ ซึ่งพ่อก็พร้อมมากที่จะเอาลง YouTube หรือจะเอาลงที่ไหนพ่อคือชอบมากพร้อม และแม่เราก็ฝากมาบอกทุกคนว่า เอารูปแม่ลงได้นะ แต่ว่าแม่ไม่อยากเอาลง เพราะว่าถ้าเอาลงแล้วเดี๋ยวแม่จะสวยเกินน้องตูน ก็ให้น้องตูนเอาสติกเกอร์ติดไว้แล้วกัน เรื่องก็เป็นตามนี้แหละจ้าทุกคน ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบายนะ